สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาพูดถึงว่าคนจีนอ่านแบรนด์ดังระดับโลกยังไงนะคะ ลองมาฟังกันนะคะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่องค่ะ แบรนด์แรกนะคะก็คือแบรนด์นี้ค่ะ Adidas นะคะ คนจีนอ่านว่า Adidas Adidas แบรนด์นี้ค่ะแบรนด์รถนะคะ ที่คนไทยชอบอ่านว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ คนจีนอ่านว่าเป๋าหมา เป๋าหมา แบรนด์นี้นะคะ แบรนด์กาแฟชื่อดังนะคะ Starbucks นะคะ จะอ่านว่าชิงปาเคอ ชิงปาเคอ อันนี้ค่ะ ไนเคอ ไนเคอ ไนกี้นะคะ อ่ะ แบรนด์ซอฟต์แวร์ชื่อดังเลยนะคะ มือถือ Apple นะคะ คนจีนอ่านว่าพิงกัว พิงกัว อ่ะ Amazon Amazon อ่านว่า ยาหมาชุน ยาหมาชุน ไอเกียนะคะ ไอเกียคือแตกต่างกับไอเกียมากเลยนะคะ อันนี้อ่านว่า อีจ้า อีจ้า รถอ่ะ รถนี้นะคะ รถนี้ Mercedes-Benz นะคะ คนจีนจะอ่านว่าเปิ้นซือ เปิ้นซือ แบรนด์นี้คือพี่แบบงงมากตอนแรก Microsoft นะคะ ไม่เหมือน Microsoft เลย เขาอ่านว่า Weiran Weiran จบสุดท้ายกับแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ดังมากๆนะคะ Google นะคะ คนจีนอ่านว่า Google Google มีน้องๆคนไหนที่เดาถูกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ ว่าเราเดาถูกอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ ไลค์ แล้วก็ follow นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย